เปิดปิด แต่วันนี้เราจะมาสอนสร้าง ประตูลับ ขุดลงไป2บล็อก 1 2เดี๋ยว 1 2ขุดแบบนี้5 1 2โอเค อันนี้อีก 2 3 4 5โอเค แล้วก็ขุดตรงนี้ ก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้ อุปกรณ์ก็คือมีสโตน
บอกเขาก็เลยก็ต้องให้ตังค์เขา
อันนี้แล้วก็ บล็อกอะไรก็ได้ แล้วก็ นี่เลย นี่ เอาเลสโตนวางตามเลย วางแบบนี้นี่ นี่ เฮ้ย ผิด ทุบ มีอีกอันหนึ่งก็คือ นี่ มันชื่ออะไรไม่รู้ คุณว่ากดตามมาแล้วกัน เฮ้ย แล้วก็ เอาบล็อกนี้ตั้งแบบนี้ ตั้งเหนือเลดโตนอ่ะ ตั้ง แล้วก็นี่
ได้แล้วแบบนี้เนาะ
ไม่นี้เลย ไหนวะ นี่
ทำนางสี
วางมา1แล้วก็เอา
นางทาสี
ไอ้นี้วางมา 1
ผู้หญิงได้380ไม่ได้แล้วนะแต่ว่ามันเหม็น
แล้วก็วางตรงไหนวะ วางแบบนี้
หาค่าแล้ว
แบบโอ้ย
ผู้ชายก็
ผิด
ผู้ชายคงเลี้ยง
แบบนี้
เอ้ย400 500
แบบ นี้อุ้ยแหลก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 
ทำนานๆไอ้พวกนี้มันกลายเป็นสมองเรามันเสีย
อย่าแหลกลูกอย่าแหลก นี่ นี่ แบบนี้เลย
ภาษีเรือ
แล้วก็ทำไมไม่อ๋อ นี่ลืมไป
แม่ไอ้นีมันมีรถยนต์นะมีรถยนต์แต่ว่า
นี่ตั้งแบบนี้
มันอยู่ไม่ใช่อยู่แบบฟุ่มเฟือยนะ
มันก็จะออกมาเป็นรูปร่างแบบนี้ถ้าดูตามผมถ้าไม่เข้าใจก็
อยู่แบบ พอเพียงอยู่แบบจนๆนี่เขา
ย้อนกลับไปนะ แล้วก็
ก็นั่นแหละก็อยู่แบบนั้นก็อยู่เป็นแหละใช่ไหม
นี่
มันก็ไม่กินหมูไม่อะไร
เราก็ตั้งมาแบบนี้
แม่ เพราะมันเคยเป็นตามมา
นี่ ตั้งใหญ่ๆเลยก็ได้ ทำกรอบ แค่นี้ก็
ว่าไอ้ ว่า เราไม่กินหมูมันว่าเออเราก็ไม่กินมันว่ามันก็ไม่กินส่วนมากเป็นปลาเป็นไก่
นี่
ตับไก่
นี่ อุ้ย
ปลา
ขออนุญาตเปลี่ยน
นั่นไปตกเอาเอง
แม่ง
ไม่ซื้อ
กดยากกดเย็น นี่
ถ้าข้าวเหนียวนั่นห่อละ10 บาทมันบอกนิดนึง
เราก็วางมา นี่อย่างเนี้ย
แล้วก็ปีกไก่
นี่
ไก่ชิ้นเล็กๆ
เราก็วางมาแบบนี้เลย โอเควาง
เช้าหนึ่งก็70 บาทสอง
ถ้ามีเสียงเขาขอรบกวนด้วยนะ
ซื้อข้าวเหนียวว่าซื้อข้าวเหนียว 3 ห่อ
พวก ข้าก็ เพิ่งอัดคลิปเป็นครั้งแรก
บาท แล้วก็ซื้อไก่
ก็ถ้าเข้ามาดูแล้วก็ ขอกำลังใจกดไลค์หน่อย
ตอนเย็นนี่ก็
แต่ถ้าอยากให้ดีใจสุดๆก็กด
แม่ยีนจะมาให้ยีนจะมาให้
Subscribe แล้วก็กดแชร์
เรียกมากิน
แต่ถ้ากด Subscribe เราจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ
อยู่แบบไม่ฟุ่มเฟือยนั่นแหละ
ของผมก็แล้วกัน
มันน่ะไปดูเขาแบบนั้นมั่งเลย
นี่แล้วก็สร้างหลังคาข้างบน
มันเองถ้ามันอยู่แบบเขานั้นมันมีเงินมันรวยเลย
สร้างหลังคา ผมจะรีบๆทำแบบไอ้นั้นนะ
หาตังค์ได้ดีแต่ว่าไม่รู้จักเก็บ
สร้างหลังคา จะเข้าแล้ว
ดูเขาอยู่เห็นไหม
สร้างหลังคา โอเค สร้างหลังคาครับ นี่ สร้าง
เอ้ย เอ้ย รู้สึกเก๊ เก๊
อ่า
อ่ะ
โอ้ย
เปิดการ์ตูนให้ย่าด้วยว่ะ
แล้วก็
กางมุ้งหรือยัง
นี่ พอไฟติด
ไหนเอารีโมทมาสิ
แค่นี้เราก็ ตกแต่ง เหมือนจริงเฟี้ยวฟ้าว ถ้าอยากให้เหมือนจริงก็เอาปุ๋ยมาใส่ นี่ โรยไป โรยโคตรไป โอ้โห ถ้าไม่อยากให้เห็นไม้อันนี้ก็โรย ให้มันยาวๆ
ยังไม่หมดอีก
นี่ พอเราเข้ามา พอพวกนั้นเข้ามาเฮ้ย โอ้ย ทำไมบ้านไม่มีแล้ววะเราก็เข้ามานี่ เหยียบ โชว์โอ้โห เป็นบ้านลับอย่างดีเยี่ยม ก็ วันนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม เจอกันที่ทฤษฎี อย่าลืมเป็น แบบผมจุกู